แจฮยอกกูอยู่ไหน เขาคือ Killing Part แจฮยอก is killing part ทุกคน เฮ้ย อันนี้มันชูทุกคนเลย คือทุกคนครบ เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการ reaction เพลงใหม่ของ TREASURE นั่นเอง TREASURE กลับมาแล้วทุกคน คือหายไปนานมาก คือแบบไปทำซีรีส์อยู่นะคะทุกคน ที่เราจะมา reaction ในวันนี้เนี่ย ก็คือเพลง JIKJIN นั่นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ เปิดจอใหญ่ไปเลย
잡힐 듯 잡히지 않는
น้องจองฮวานชอบเปิดและปิดเนาะ คือแบบน่าจะเป็น center วงอะเป็นหน้าตาเป็นแบบ visual
네 생각에 난 미쳐가. I'm addicted to your love. I'm on fire. 불붙은 이 감정 멈출 순 없어. 깊게 빠져
อาซาฮิ
네 안에
อาชิโฮ
이건 중독이야. I just can't get enough.
จีฮุนทุยทุยติดปาก
You're the one 기다려왔어.
เจดำ
바라볼수록
เสียงดีมาก
널 가릴 수 없어. 두 눈이 멀 어도 너에게로 직진.
อืม โอ
직 진.
้
너에게로
จิกจี
직진.
너에게로 JIKJIN 사랑에
ฮารุโตะฮารุโตะ
다른 녀석들은 살짝 비키 동해 번져 나타나는 반쪽 그 눈부신 웃음에 홀려.
ก็ เฮ้
난 이 기지와는 다른 헛디디지 않는
โยชิ
이미 정답은 넌 정해져
โอ้ อุ้ยหน้ามาดี หน้ามาดี
No rules, no 직진. 내 감정 이
ฮาซอกโคตรเท่
심장이 지는 더 불고 boom. I'm on fire.
โอ้เพลงฉันเฮ้ยอย่าหมุนค่ะคุณผู้ชมหยุดหมุนค่ะ หยุดหมุนปาแบบเซียววิเซียววิน้องหล่อขึ้นมากเลยอ่ะ
두 눈이 멀어도 너에게로 직진.
ทำไมเสียงจองฮวานมีเสน่ห์จังวะ
너에게로 직진.
จีฮุน
직진.
เฮ้ยเฮ้ยมาชิโฮมาชิโฮ
Can nobody see us? 우린 하늘 위로 본능만 일깨워 있어 흔적 위로
New York boy มากเลยอ่ะ
소리쳐지고 끝까지 들리게 내 손 꽉 잡아
ดังไป มาชิโฮ New York boy มาก อุ้ยอาซาฮิหล่อมาก เฮ้ย เฮ้ย ฉันมองแต่แจฮยอก แกแจฮยอก
너에게로 JIKJIN
เฮ้ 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 หุยดีมาก หุยแทงไป แทงไป หุยท่อนนี้แม่ง ฮู้
너에게로 JIKJIN
ฮู้ แจฮยอกเมื่อกี้แจฮยอกเมื่อกี้แจอือหืออือหือ
너에게로 JIKJIN
เอาหัวใจไปเลย เอาหัวใจฉันไปเลย อุ้ย ขอโทษความคิดที่เพิ่งด่า YG ไปช่วงต้นบอกว่าอืมแจฮยอกกูอยู่ไหนตอนที่ยังไม่ถึงท่อนท้ายอะทุกคนคือตอนนั้นก็คือใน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 หัวก็คือคิดคำด่าแล้วว่า หลังจบเพลงนี้จะด่าอะไร YG ได้บ้างเพราะว่าท่อนแจฮยอกน้อยมากค่ะคุณผู้ชมคือท่อนหายไปไหนหมดแต่ว่าตอนสุดท้ายนี่ก็คือแบบว่า killing part เขาคือ killing part แจฮยอก is killing part ทุกคนคือตอนท้ายคือแบบเอ้าดีมากแต่ขอขอตินิดนึงนะครับคนทำ เอ็ม วี รบกวนช่วยโฟกัสหน้าน้องนิดนึงเนาะบางทียังไม่ทันได้เห็นหน้าน้องเลยไปแล้วคือรู้ว่าเป็นแจฮยอกแหละแต่ว่าฉันอยากเห็นหน้าสามีฉันแบบใกล้ๆแบบชิดๆแบบว่า เข้าใจปะคือแบบว่าฉันอยากแบบว่าเห็นแล้วแบบ อุ้ยกรีดกรีดกรีดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ close up เลยอะท่อนมันกว้างไปหมดเลยแล้วท่อนที่เป็นแจฮยอกแบบ close up ก็คือหมุนแล้วคือฉันต้องต้องหมุนตามหรือเปล่าหรือยังไงเอ๊ะคิดอยู่ในใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าเพลงดีมากเลยอันนี้ขอบอกเพลงนี้ดีมากคือดนตรีท่อนฮุกคือมันแบบท่อนฮุกอาจจะไม่ได้แบบว่าเออว่าสนุกสนานแต่รู้สึกมันมันมีแบบมันมี impact มันมีกิมมิคมันมีอะไร something สักอย่างหนึ่งที่เราที่เฮาให้เฮาทำที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบต้องหยุดฟังอ่ะนึกออกปะเออแล้วคือแบบท่อนสุดท้ายนี่คือ เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเออหนึ่งนิ้วโป้งเอาไปส่งนิ้วโป้งเฮ้ยนี่นี่คือเป็นแบบเสน่ห์ของ TREASURE ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่ารู้สึกเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้เมนร้องอ่ะเด่นขึ้นเยอะเลยเพลงนี้คือแบบเฮ้ยดำร้องเพราะขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยจุนกิวร้องเพราะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยอันนี้มันชูทุกคนเลยคือทุกคนครบยกเว้นแจฮยอกฉันไม่แจฮยอกเป็น main เต้นไงก็เลยอยู่ท้ายสุดเป็น Killing Part ดีอัลบั้มกดสั่งตรงไหนอัลบั้มกดสั่งตรงไหนฉันจะจิ้มตอนนี้เลยสมแก่การรอคอยแต่รอนานไปหน่อยเนาะเออบางทีแบบบางทีฉันก็ลืมชื่อ member ไปแล้วเนี่ยเออมันจะแบบว่า จุนฮีจุนฮีจีฮุนเออมันแบบว่าติดติดอะไรขอท่อนสุดท้ายอีกรอบนึงก่อนที่เราจะไปนะทุกคนเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งคือจีฮุนผมดำแล้วแบบ กระซิบกระซิบ โคตรหล่ออืมมักจูเซอ จีนอ้าวไม่มี ขับรถมาชนพี่เลยน้อง
너에게로 JIKJIN
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
너에게로 JIKJIN
ดับไปเลย <laughs> ดับไปเลย ประมาณนี้นะฮะสำหรับการ reaction วง TREASURE นั่นเองทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะ เพราะว่าวงนี้ไม่พลาดแน่นอนที่เราจะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรแกะอัลบั้มนะทุกคนเดี๋ยวรออัลบั้มมาก่อนนะ คือเลยไม่ได้สั่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมส่งนะ ถ้าหากว่าของพร้อมส่งมาแล้วเนี่ย รอดูได้เลยนะจ๊ะทุกคน โอเคก็ขอบคุณนะที่รับชมวิดีโอนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะฮะ ไปแล้วบ๊ายบาย
너에게로 JIKJIN.